สวัสดีจ้าพี่น้อง FC สุผู้สุคนมาเด้อพี่น้อง FC มาเก็บเห็ดนำป้ายุกับลุงจอด ดอกแรกแหกหมานจ้าพี่น้อง เพิ่งเข้าป่ามา เห็ดผึ้งหวานจ้า มันหมานเด้อ ลุ้นไปนำกันจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิได้เห็ดอีหยังแน่ ดอกหนึ่งพี่น้องเอ้ย ตั้งต้นหมดอยู่นี่ มาเก็บให้อย่างงามเลย พุ้นน่ะ ตุปุอยู่ มาเก็บเห็ดยามมื้อแลงพี่น้อง นึกว่าแม่นสิบ่มีเห็ด เห็ด ลุ้นไปนำกันพี่น้องเอ้ย ตอนแรกว่าสิบ่ออกมาดอกจ้ะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้อยู่บ้านเมิดมื้อ เพราะว่าอากาศร้อนร้อน บ้านป้ายุเยอรมัน มื้อนี้ 30 องศาแม่พี่น้องเอ้ย สิบ่ออกมาเพราะว่าอากาศร้อน คิดว่าเห็ดเขาคือสิบ่ออกแม่พี่น้อง ก็เลยบ่มา พอดีลุงจอดชวนมาเก็บเห็ดยามมื้อแลง นี่มาเก็บเห็ดยามมื้อแลงก็หมานอยู่เด้นี่พี่น้องเอ้ย พ้อหลายดอกแล้ว พี่น้อง ปื๊ด 83 เลยพี่น้องเอ้ย สมางามเดี๋ยวนี้แหม ก้อนเห็ดอันนี้ เห็ดอันนี้เขาจะดอกใหญ่บ่คือเห็ดผึ้งขาลายหมวกน้ำตาลเนาะจ้ะ อันนี้งามนี่ ส่ำนี่เป็นตาแกงแซ่บแท้นี่แหม โอ้ย เว้ามาหิวข้าว <laughs> บ่ทันได้กินข้าวสวยอยู่จ้ะมื้อนี้ เห็ดผึ้งขาลายหม่องนี้ดอกงามงาม เนี่ย หว่าง 2 มื้อที่แล้วพวกป้ายุมาเก็บหม่องนี้แล้วจ้านี่ มาได้เป็นหมู่อันเดียวตั้ง 30 ดอกแม่พี่น้อง นี่ป้ายุสิเอาดอกนี่พี่น้อง ดอกน้อยๆ สิเอาไว้ ขาเต็มมือเลยจ้ะ อุ้ย กุดกี้ มา สุดยอดเลย มาเจอหมู่เห็ดอีกแล้วบัดนี้ ว้าย ตื่นเต้นเด้บัดนี้ เดี๋ยว ลุงจอดเอิ้นเอาเห็ดแล้วพี่น้องเอ้ย หาดอก
Zwei, drei, vier, fünf und da kommt ein ganz kleiner, den decke ich dann zu, der ist nur ganz so.
ป๊าด พี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ
Und der Kleine müssen wir zudecken.
ว้าว Das ist ตีนแมงเหรอพี่น้อง ขาบ่ได้จ้ะ ดอกนี้ได้บ่ ดอกนี้ยังขาอันนั้นอยู่ ดอกนี้ได้อยู่จ้ะนี่ ขาบ่แมง ป้ายุสิเอาอันเนี่ยไปตากแห้งจ้ะพี่น้องนี่ ตากแห้งหอมหอม จ้า อีกดอกหนึ่งพี่น้อง มาเจออัน พี่น้องเอ้ย อันมาพ้อหมู่เห็ดผึ้งหวานไหมพี่น้อง สี่ห้าดอกด้วยจ้า หม่องเดียวนี่ ดอกนี้ได้บ่ ปื้อ เฮ้ย พี่น้องเอ้ย มื้อนี้คือหมานคักแท้ เดินมาอันพ้อหมู่เห็ดผึ้งหวานไหมพี่น้องเอ้ย ปาด ปาด ปืดปืด สุดยอดเลยบัดนี้ มาเก็บเห็ดยามมื้อแลงบ่ อันคิดว่าสิหมานปานนี้ ปาด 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 ปาดขา ดอกนี่พี่น้อง อยู่กลางถนนเลยจ้ะ เห็ดออกกลางถนนพี่น้องเอ้ย มักนี่ พี่น้อง งามคักจ้ะ
สวัสดีครับ
โบเห็ด
มาเก็บเห็ดครับ เก็บเห็ด เก็บเห็ด เก็บเห็ด
เก็บเห็ด เก็บเห็ดไปเด้อพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ด มาเจอเป็นอันหมู่อีกแล้วจ้า เห็ดผึ้งหัวลายหมวกส้มนะพี่น้อง เนี่ยหม่องป้ายุมาเก็บหมู่เดียวได้ 30 ดอกนะพี่น้องนี่ พี่น้องเอ้ย พูดอะ บวบๆ พี่น้องเอ้ย สามดอก แตกเลยพี่น้อง เฮ็ดเนาะ อ้าย หมานเด้อ เห็ดผึ้งหวานพี่น้อง โอ้ย ทาง โอ้ย จะให้ลุงจอดเขาไปเก็บ มา ผู้ใดอยู่ใต้ อะไร มนป้าเก็บเห็ดละพี่น้องบัดนี้ เห็ดก็เป็นตะมันตะมันดีพี่น้อง เพราะว่าอัน
Da kommt noch klein, aber ist schon abgefressen.
เห็ดผึ้งอันนี้ก็ดอกงามนะจ๊ะ ดอกโพดโพเลย พูดอะ มันไง มันไง พี่น้อง ปาด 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 มันลักออกตะเหิงนี่แม่ เฮ้ย มึงเด้ จะสอนเด้ โอ้ย น้ำ หม่องนี้ปีที่แล้วนี่มาเอาได้ดอกใหญ่ใหญ่พี่น้อง ดอกเดียวจนว่าเต็มตะกร้า หม่องนี้เคยมาเก็บอยู่จ้ะ ปีที่แล้วได้ดอกใหญ่ใหญ่พี่น้อง สมพ่ออันเขาดอกใหญ่ละเมื่อกี้ หม่องเดียวกันเลยกับป้ายุมาเก็บปีที่แล้ว ปาด ปืดปืดดอกนี่ไหม ปาด ขาวยาวเลย งามบ่พี่น้อง มันซ้อนเนาะจ้ะ โอ้ย ป้ายุตื่นเต้นคักเลยบัดนี้ โอ้ย แต่เสียดายเนาะจ้ะเนาะ มึงเนี่ย นี่ละหม่องนี่ละป้ายุมาเอาอันปีที่แล้วนี่ หลุบนี่เนาะจ้ะ เนี่ย ดอกใหญ่กว่านี้อีกเด้จ้ะพี่น้อง ใหญ่คักอีหลี เก็บไปเก็บมา ได้เต็มตะกร้าอีหลีฮะนี่ พี่น้อง ป๊าด มึงเนี่ยพี่น้องเอ้ย ขาวอวบๆ มึงพูนดอกหนึ่งนะ ตั้งเทอเลยอยู่นะพี่น้องเห็นปะ ปืด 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 ซ่อนเด้
Auch mal im Gras und auf der anderen Seite noch, weißt du, vielleicht haben wir Glück, weil es gleich dunkel.
สุดยอดเลย
War zu heiß.
ฝรั่งถือตะกร้าริ้วๆ แล้วพี่น้องเอ้ย มันกูสิไปเบิ่งอันข้างหน้าพุ่นค่ะพี่น้อง ว้าว เจออีกแล้วพี่น้อง Ja. โอ้ Sehr schön. ป๊าด อยู่ในอันวงใหม่พุ่นนี่ โอ้ อย่างสวยเลยพี่น้องเอ้ย อย่างสวยเลย ป๊าด ดอกนี้นางงามของมื้อนี้เลยจ้ะพี่น้อง โอ้ย ตื่นเต้นเลยบัดนี้ สวยเลย สุดยอดเลย สุดยอดเลย เดี๋ยวจั่งให้ลุงจอดไปตัดขาพร้อมๆ กันนะจ๊ะ ดอกนี้ ดอกนี้พี่น้อง เอ้า มีฮอยคนมาเก็บเลยที่จับป่านี่ เออ โชคดียังเหลือไว้อันดอกหนึ่งพี่น้อง เพิ่นยังเหลือ ลุงจอดว่าเพิ่นฮอยอันคนตัดขาเห็ดจ้ะ อันนี้เห็ดผึ้งเกาลัดจ้ะ ปื๊ด ดอกใหญ่เลยพี่น้อง เห็ดผึ้งเกาลัด ขาอวบๆ มีอีกบ่ Das ist noch ออนซอนเนาะจ้ะ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดมื้อนี้ เก็บใส่ตะกร้าบัดนี้พี่น้องจ้ะ อันนี้สิเข้าบ้านแล้วจ้าพี่น้องบัดนี้ ปื๊ด ได้เห็ดผึ้งหวานอย่างสวยเลยมื้อนี้ ออนซอนเนาะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ วันนี้ก็สิเข้าบ้านแล้วค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ มาเก็บเห็ดยามมื้อแลงจั่งแม่นหมานคักจ้ะ เพราะคิดว่าเห็ดเขาสิออกเยอะกับอันปานนี้ เพราะว่าอันบ้านป้ายุฝนทิ้งช่วงไปนานน่ะแม่พี่น้องเอ้ย แม่เป็นตาสะออนเนาะจ้ะ สุดยอดเลยจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ขอบคุณพี่น้องเอฟซีหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ ที่เข้ามาให้กำลังใจ เข้ามาติดตาม เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจป้ายุกับลุงจอดแหน่เด้อจ้าพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าจ้า